ไปไป
ฮ
ไปส่งน้องอยู่
สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แม่นจ้ะทางผ่าน
เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel พี่น้อง
แม่น ไปฟังไป ร่องไปน้ำพอดี
ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปขึ้นอ่ารถไฟ <laughs> ครั้งแรกอีกแล้ว
บอกตั้งแต่น้ำท่วมคิดเบิ่ง
แล้วพี่ว่านไอโอเล่แล้วก็พี่อันเนาะพี่น้อง
แม่
สวัสดีครับ
เพิ่นไปส่ง
ส่งน้องสาว
สวัสด
วันนี้
สีวัสดีค่ะ
วันนี้ไปไหนนะ ไปขึ้นรถไฟ
แมนขึ้นรถไฟจ้า
น้องหน่อยครั้งแรกใช่ไหม
แมนครั้งแรกแต่ว่าไอซีนไปสองเทื่อน่ะ
ไปสองเธอแล้วนะ
ยังบ่ทันได้เคยขึ้นแล้วก็บ่ทันเคยเห็น
เราตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นี่โจรบ่มีหอดกรอบ
ตื่นเต้นนี่จักสิเป็นจังได
ว่ามันล็อกอยู่
เออกูจะได้แม็กรถมึงดิอัน
เออฮะ
ไปบัดนี้
โอ้ยข่อยมีแม็กซี่อยู่รอบนั้นบ่ทัน
กลับก่อนเด้อพี่โอเดเจอกันตอนมา
บ่
อันเนาะ
แม็กซี่ป่ะเฮ้ยเราเราข้ามฟรีได้หรอ
จน ถอดไว้อยู่เคหะซีซีหล่อเลย
แม็กแต่งไว้นี่ไหน
แม่น
ถ้าจะเอาไปเลยแบบนี้
สวัสดีพี่น้อง
อ่าเริ่มป่ะ
เรียกไปสิ
กำลังสิเดินทางทุกคน
ไป
บ่ได้ค้นมาหรอกเรา
นะคะ
ไปใส่ไหน
เอองามเนาะอันนั้นโดดรถเนาะ จักหาสิเอาลงมาหยังเนาะกระเป๋าหั่นนะ
ไล่รถอีบอร์ดไล่รถอันแม็กอีบอร์ด
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปอ่าคิว
คิว
อิหยังเขินสถานีรถไฟ
สวัสดีครับพี่น้องเนาะ
ไป
สถานีรถไฟ
คิวรถเขา
ไปส่ง
สถานีรถไฟอุบล
เพื่อนซีกับสาวหน่อย
แม่นไอ้อันไปส่งกับพี่บ้านพี่น้อง
มิตรภาพฮักแพงกันเนี่ยนี่ เวลามันไปบ้านมันเวลาขาไปลาวมันก็ดูแลได้บางทีก็ต้องดูแลมัน
พี่โอเล่ก็จะไปส่ง
แม่น
คืนเด้
<laughs> เปลี่ยนกันดูแลเนาะ
เปลี่ยนกันดูแลดิ
ไปบัดนี้ขึ้นรถ
ไปฮะไป
ไป
เพราะว่าแปดอันสองทุ่มเนาะเขาเอิ้นอยู่นี่สองทุ่มครึ่ง รถออกโอ้ย ก็แม่นนะรถไฟก็ถือกันเลย
อันนี้บอลซื้อทิชชู่ซื้อกระดาษทิชชู่แล้วเวลาขี่รถไฟมันลำบาก
เอาบ่มีทิชชู่
บ่ได้ทันซื้อซ้ำ
ไปสั่งเขาเซเว่นสั่น มี เออเซเว่นมีอยู่เฮาสิผ่านเซเว่น
เอาอยู่บ่แมท เวลานอนมันต้องไปอยู่
มีอยู่บ่นำเจ้า
นี่นี่รถ
นี่
โอเคเอาให้ในเด้อคนคนละอัน
ใส่
เอาหยิบเอามันสิเปื้อน
เอาแน่ไอซี
บ่ได้แก่หนาวอะไรอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใส่กระโปรงถุงเสือถุงหยังก็แยกได้
บ่ข้อย คนหลายข้อยมักใส่อยู่
แม่นมัน
เราใส่นอนหั้นนะ
เดี๋ยวนี้มันมีโรค
ค่อยสิใส่ก่อนค่อยแบบว่าบอล
มันมี
จะแฮ่งมักไอ
เอฟ ซีเอฟ ซี ค่อยเขาสิรู้จักหลายนะค่อย
อะกู
ปิดหน้า
อ๋อเพื่อเวลาอยากเขาขอถ่ายรูป
อ่า
ย้านเขาจื้อเนาะ
น่ะชื่อ
โอ้ โอ้ยสิว่าหยังเนาะ
เจอกันเด้อพี่น้องเด้อคันไผอยู่กรุงเทพกะ
ทักทายสบายดีกันแหน่เด้อพี่น้อง
คันอยู่แถวใกล้ๆกะมาหามาลิ้นนำเด้อแบบว่าแบบเฮาบ่เคยเห็นกันนะเห็นกันแต่แบบว่า
แม่น ในคอมเมนต์
ผ่านคลิป
กลับก่อน
ไปก่อนครับ สวัสดีครับแล้วก็เด้อ
สีผมคู่ <laughs>
เมื่อนะให้อยู่กันโดน
เจอกันนะแต่เขามาแต่พุ่นทุกที่เจอกัน
เออ
จ้า
สิเมื่อแปดโมงนี่นะว่า
โอ้
อยู่นี่เขาเอิ้นสองทุ่ม
สองทุ่มบ่
สองทุ่ม แปดโมงพุ่นนะ
แปดโมงเพิ่นว่า
เอาโอเคโอเคยี่ยี่สิบสี่เจอกันยี่สิบสี่กลับมาฮอด
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ไปก่อนด้วยไปสมจิต
หมาหมา
สวัสดีครับ
ไอ้สมจิต
อันหมา
ไป
ไป
เอ้า
โอเคขอบคุณค่ะ
ขาว
จ้า
ขาวจัง
บอก
หนาวบ่
ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่คิวรถ
เนี่ยได้ใช่ของน้ำปะ
หอดแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็หอดสถานี รถไฟ
รู้จักมา
บ่มีห้องน้ำใช่บ่
พักพระเจ้าแล้วบ่
สิเป็นจังไดเนาะ <laughs> ก็ตื่นเต้นเด้
เต้นไปขี่รถไฟ
เออ กำลังคือเคยได้นอนรถแบบกลางคืนจังซี่นะครับขี่รถกลางคืน
ทำไมของเราทำไมนี่ แค่นี้
โอ้ขึ้นขั้นนี่ <laughs> คักเนาะ
เออ
สถานีรถไฟ ห้องน้ำมีใส่
มันแต่มันเขาหนาว
ไปเราของหนาวเขาเที่ยวมาไม่เคยเขามาโดนแล้ว
อีกวันที่ยี่สิบสาม เจอกัน
ที่ยี่สิบสามไปจังหวัดบนี้สิบแปดสิบเก้า
ไปยัง ตีขึ้น
แมนประมาณนั่นแหละ
ตีขึ้น
สิบเก้าสามสิบเอ็ดสองสาม แมนสี่
ตีขึ้นครับ
เดี๋ยวยางเขาไปหนีละหาอยู่โซนนี่
ตอนนี้เขาก็หอดแล้วเนาะพี่น้อง
เขาเอาออกไปทางผิด
สิเป็นยังไงเนาะรู้สึกตื่นเต้นเด้
แม่แม่ก็ต้องเขาไปทางในก่อน
เออนี่บอนี่บอรถไฟ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเจ้าอันนี้ไม่ใช่ของเจ้า
แม่นเหรอ
พี่ว่าตู้นอนมันต้องอันนี้กว่านี้สิไม่ใช่
ไอ้ซีปัญหาของน้ำอยู่พี่น้อง เออมันเป็นจังซี่เนาะคักเนาะ ถ้าก็เคยเห็นแน่พี่น้อง เออรถไฟก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง น้อง
อันนี้ขบวนที่เขาลงเมื่อกี้
แม่นบ่
ของเจ้ามา
เขานั่งเคยเห็นใน
อันนี้นั่งแบบ
คักเนาะ
ตรงมาไปแบบนี้
บ่
มีตู้ชมวิว
โอ้ลมมันทังเขาเลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้ตู้ ธรรมชาติ
เออ
ไปกันเด้อ
บ๊ายบาย
<laughs> ใช่
โอ้ยอยู่นั่นคือเรื่อง
โอ้ไอซี่จะเป็นสาได้หรอ
ฮะ
เล่าหันแบบเข้าเราบ่ฝ่าวแล้วเฮาเลย
ยังนะ
เราบ่ฝ่าวแล้วเฮา
อ๋อ ว่าหอดเวลาเหรอ
ตอนนี้คิวคิวทำอิฐบ่เหินอยู่บ้าน
ฮะ
คิวแรกวะนี่
เขามาจากกรุงเทพ
โอ้
อันนี้มันมีมันมีอันนั้นให้ดูนะเห็นไหม
ใช่โอ้
ตารางเหมือนสนามบินนั่นแหละเออมันจะมีให้เรา
เออเออ คล้ายๆแบบนั้นเนาะ โอ้คักคักคัก
เอาบ่แม่นข้างในบอก
ตัวนี้ขั้นค่าจีม่วง
เฮาสิออกกันบ่
อุ้ยเมื่อกี้คอยเลี้ยวก็เห็นเล่าอันอยู่ด้านนั่นเด้ เห็นตารางนี้
ไปเออ
เอาปีให้เรา
เราอยู่ข้างคุณ เอาไปเนาะ
เออมันมีเวลาคุยกันอยู่กี่โมง
มันใส่เอสเหรอที่ผ่านรถ
อ๋อเหรอ
ไป
โอ้เขามาเปย์อยู่ดิ
ไปกับงาน
พอดีบ่ปะ
ตาตัวให้เพื่อน ไปทางไหน
งานอะไร
เฮาสิข้ามไปเบื้องเลยล่ะ
ถ่ายใช่ไหม
ถือ
ไป
เออกระเป๋าตาม
ถือเอาติล่ะกระเป๋าให้อันถือกระเป๋าให้เด้อ
ข้ามเลย
ป้า
ปะ
ไป นอนเลยอ่ะตู้ได้นี่
น้อยจะได้ นอนแล
ตอน้นี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟครั้งแรกกันนะคะ
ว
ขึ้นรถไฟครั้งแรก เยอะไปใช่ตัว
สองทุ่มครึ่งนี่เร็ว
เจ้าจังเที่ยงนั่งแข่ง ครั้งแรกเลย
เออเออครั้งแรก แล้วก็นอนที่ไหนเนี่ยวะข่อยบ่เคยขึ้นรถกลางคืนจักเทื่อบ่
มันก็คือการกับนอนรถเมล์เตียงนอนแหละ
เข้าใจแบบบ่เคยเดินทางกลางคืนจักเทื่อพี่น้อง
ส่วนเวลาได้อีกแปดนาที
เพราะว่าสองทุ่มครึ่ง
แม่น ใช่เบิ่งอยู่ใช่ป่ะนี่ ฮะ จับไปนี่ ไป
กลับก่อนนะบ้าน บ๊ายบาย
ไปเจอกัน
ไป
ไปไปที่ จับไปเนี่ย
นะแกนี่กระเป๋า
ไปกันเลยครับ เจอกัน
คือเนาะ ไปเข้าไป
นี่วะ
ยืนเข้าไป ตอนนี้เขาขึ้นมาหอดอ่ารถไฟเนาะพี่น้อง
ใช้ปีเว้ย
เขาเบิ่งอันนั้นบ่บอล
ชั้นสอง
นี่ชั้นสอง
คัน ที่นั่งสามสิบห้า ห้า สามสิบสี่
จุดเทิงสามหา แม่นขนับขึ้นเออ
สามสิบสามจะนอนนี่บ่
ข้อยสินอนดุมซะ
<coughs> บ่บ่มีตะลุมมีแต่ทึง นี่
เออนอนนี่ก็ได้
ชั้นสองจะนอนนี่
อยู่ไสห้องน้ำอิหยังบอกข้อยแหน่ดิ
จักแล้วจะเราจะสิบอกไปหนึ่งไปห้าห้าบนนอนก่อนไปหนึ่ง
พู้
นี่
นี่
จะนอนนี่
คะแนนปิ้นใส่กัน ไปดิ เขาขึ้นจั่งใด
พี่ครับ กระเป๋าไว้ตรงไหนครับ โอ้ไทย กระเป๋าไว้ตรงไหนครับพี่ เดี๋ยวชาติ ไม่ใช่วะ
นี่เขากระปุงไปนี่ดิ
นี่บ่
เออ
กระเป๋าไว้นี่บ่ครับ
ครับแม่นไหนเบิ้งไอ้เลขที่นั่งเลขที่นั่งครับเลขที่นั่งใส่ไหน
สามสามสิบห้ากับสามสิบสามครับ
เอาเตียงบนเด้อ นี่
พี่สามสิบห้านี่สามสามบ่ครับ
แมนแมน แมนนี่ตรงข้ามมันนี่นะครับ
กระเป๋าเข้าไว้ใส่ครับ
อันนี้นี่ไว้ข้างล่างเลยครับนี่
ข้างล่างก็ได้
ไว้ดีก็ได้นี่วางวางวางเลย
โอเคครับ
ตั้งก็ได้ไอ้สี
นอนนอนเอา เอ๊ะ ยังออกให้มันไป จับนี่คนนึง
ตัวตัวโดยสาร
ไปขึ้นเอาไว้กระเป๋า
สามสามสาม
ก็ขึ้นจังได
นี่เด้นี่นี่คันได นี่นี่คันไดนี่
นี่บันได
เออ เออ
ค่อยๆขึ้นถอดเกลือค่อยๆขึ้นไปเด้อครับ
โอเคครับ ไปขึ้นไป
เนาะ มีเห็นสวย
เออขึ้นไปรถ เอากระเป๋า
กู
รองเท้านี่ ไว้ตรงนี้
เออ
นี่ไงไว้ตรงนี้ไง
เออก็ได้อยู่มาขึ้นมาคุยถ่าย
จับมัน
กูพี่น้อง บ่เคยขึ้น รถไฟจักเถื่อ โอ้บอนนี้จะเป็นบอนปีนมานะพี่น้อง คือบ่ใส่รองเท้านี่ ลืมซื้อน้ำไอ้สิ ลืมซื้อน้ำขึ้นมานี่
ก็จะจะเอาน้ำมาเสิร์ฟ
เออ
ห้องน้ำอะไรเนาะ อะไรทางเขา
ถ้าดูสันซองนะพี่น้องได้นอนสันซอง
อะไรพี่ มีผ้าห่มด้วยนี่เด้อ
เนี่ยเนาะ บ่ได้ลืมยังบ่
นอนปิดอันนี้ไปแล้วเขาจะปิดไฟ
เอ้ยเขาคือสิบ่ได้เห็นเจ้าวันนี้
นะ
เขาคือสิบ่ได้เห็นเจ้าวันนี้
เอาบันนอนนี่
อะไร
ระวังตกเลย ระวังตกเด้ ครั้งแรกของสาวหน่อยพี่น้องเอ้ยขึ้นก็ได้บ่เป็น
อันนี้
แกเอาผม
จีไปบ่ เป็นใช่บ่
เออ เก็บขยะไว้ดีๆรถ
กำลังสิออก
อีกสองนาที สองนาที ยัดไว้กระเป๋าจะหันตรงยาง เออ
เอาไว้นี่ก็ได้แล้วเนาะ
เออคันบ่มีทรัพย์สินมีค่าก็ทรัพย์สินมี
ว่าไว้บ่
เออเอาไว้ในกระเป๋า ข่อยมาตอนนั้นข่อยนอนชั้นลุ่มทุกคนเนาะนอนเตียงลุ่ม นี่ก็นอนเตียงเทิง
บนนอนเขามากมาก
หืม
เขามาก
อันนี้ยังวะนี่เขาเอิ้นอิหยังทุกคนเนาะ เปิดไฟบ่ น่าจะเปิดไฟเนาะ น่าจะเปิดไฟเวลาเขาปิดไฟน่าจะเปิดแบบไฟ
มา ขอกันเด้อพี่น้อง มื้อตอนเช้าไปเจอกันอยู่กรุงเทพมหานคร
เจอกันนะพี่น้อง
<laughs> อันนี้
ขอบใจขอบใจพี่วานแล้วก็เพื่อนนั้นเนาะ <coughs> แล้วก็พี่โอเล่
ใจเด้ อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาส่ง เจอกันเด้อพี่การ์ตูนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ตอนนี้ เวลา ตีหนึ่งตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที โอ้เลขงามสวยเลยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีเนาะทุกคนเนาะ ก็ ทุกคนก็นอนเงียบ ขับซี่ก็นอนหลับหาก็ตื่น แต่ขึ้นรถมาก็ รับ นอนหลับเนาะเมื่อยเดินทาง ตีหนึ่งสิบสอง อันนี้จะเป็นการเดินทางไปไปกรุงเทพ แบบว่า สิว่าจั่งใด แบบบ่รู้จักอิหยังว่าง่ายๆซะทุกคนเนาะ เป็นการเดินทางไปกรุงเทพโดยที่ไม่รู้จักอะไรเลยแบบว่า ก็คือตอนนั้นเนาะที่ข้อยไปกรุงเทพตอนนั้นข้อยก็บ่เคยไป โดยที่มีบ่าวสุกเป็นคนพาไปเนาะ ตอนครั้งแรกที่เคยไปกรุงเทพมีบ่าวสุก แล้วก็มีบ่าวน้อย น้องอาน้องตีบเนาะตอนนั้นเนาะไปนำกันหลายคนแล้วก็โดยที่บ่าวสุกเป็นหัวหน้าทีมตอนนั้น บ่าวสุกคนอินดี้เป็นหัวหน้าทีมพาไปนั่นนี่ข้อยก็บ่จักอิหยังเลยข้อยก็มึนส่ำไก่ตาแตก แต่ข้อยก็ได้ประสบการณ์ ในครั้งนั้น ประสบการณ์ที่มากับบ่าวสุกเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่า ได้ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็เลยว่า พอดีมากับสาวน้อยบัดนี้เนาะทุกคน ก็ถือว่าเรามีประสบการณ์อะไรเราก็รู้แล้วว่าเออเราต้อง ไปจั่งใดมาจั่งใดลงบ่อนใดนั่นนี่ อันนี้ก็ ถึงข้อยสิรู้เนาะข้อยก็บ่ได้รู้เก่งปานนั้นเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ากรุงเทพ กรุงเทพอะมันเป็นเมืองใหญ่ กรุงเทพมันเป็นเมืองใหญ่บางเทื่อส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เราไปเราก็หลงเด้ทุกคนเนาะมันมันบ่ได้คือแถวเขตแบบภาคอีสานเราใด แบบว่ามัน เราพอสิจื่อได้หั้นนะ คันแถวกรุงเทพนี่มันตึกไปทางใดก็ตึกไปทางใดก็ตึกเนาะมันคือกันเบิดว่าง่ายๆซะ ถนนหนทางมันคือกันไปเบิด มันก็เลยจะเฮ็ดให้เราหลง โดยเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง อาศัย ตัวนี้เลยทุกคน ข้อยเลยอาศัย Google Maps เป็น อ่าอุปกรณ์อีก อย่างหนึ่งที่สาสามารถช่วยเหลือเราได้เนาะ <coughs> เพราะว่าที่คือที่ข้อยมาข้อยก็มากับสาวน้อยนะทุกคนเนาะสาวน้อยแฮ่งแฮ่งบ่จักอิหยังเลยสาวน้อยแบบบ่รู้เลยนะแบบว่า เพิ่นบ่เคยไปกรุงเทพว่าง่ายๆซะทุกคนเนาะ ข้อยนี่ข้อยพอมีความรู้แหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> ก็จั่งใดก็เป็น ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนแหน่เด้อทุกคน สำหรับใครที่เบิ่งคลิปน้องน้อยอยู่ตอนนี้ก็ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจเนาะแล้วข้อยก็สิดูแลสาวน้อยเอง สิพยายามดูสิว่าจั่งใดวะสิดูแลสาวน้อยเนาะ โอ้ยสาวน้อยก็นอนอยู่ทางนั้นเนาะทุกคน หมายเลขสามสิบสาม ส่วนข้อยก็อยู่ข้างนี้ ตอนนี้นี่เราก็ฮอด กำลังเดินทางมาฮอดนครราชสีมาเนาะทุกคน นี่ คือสมัยทุกมื้อนี้มันมี พวก <coughs> มือถือแล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ที่ให้เราที่เฮ็ดให้คนเราสามารถรู้ได้เนาะว่าเราไปไสนั่นนี่ คันซั้นนี่เราบ่รู้เลยเดะนี่ว่าเราอยู่เราเราอยู่ฮอดไสเราอยู่จุดใดตอนนี้เนาะทุกคน คือมี การที่เราใช้มือถือนี่ก็ดีอย่างหนึ่งแล้วก็หลายอย่างเลยนะบ่แม่นอย่างหนึ่งหลายอย่างเลยแหละ ไปทุกคน เดินทางต่อเนาะ ยังอีก ยังอีกห้าชั่วโมง ยังอีกห้าชั่วโมงกับ สามสิบนาที เราจะฮอดกรุงเทพ ตอนนี้ ขอตัวนอนก่อนทุกคน ไปเจอกันมื้อเช้า เฮ้ยฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวน้อยแล้วก็คำศรีนำเด้อทุกคน Hello Good morning ตอนนี้เฮาฮอดอ่าสถานีรถไฟบางปะอินเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วแหละยังอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาอ่า หกโมงเช้า เอ้า เราประสบการณ์การนอนรถไฟดิ เป็นจั่งใด เจ้าได้กินยา
ว่าน้ำมันคือไข่หรอวะ เพราะว่ามันก็บ่ได้เป็นหยังเลยล่ะมันก็มันก็โอเคเลยทุกคน บ่ มันมืด
ยามัน
ได้แล้ว
มือยามัน นั่ง จับดีๆจับสากดีๆดิ
เออนะข้อยสิบอก บ่บอกอยู่นี่ก็ได้ ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง นั่งรถไฟครั้งแรก หลับดีแล้วก็บ่นอนดีเนาะพี่น้องนี่ที่นอนเขาเจ้าให้ อุ่นมากค่ะแล้วก็มีหมอนด้วย นอนหลับอยู่บ่เจ้า
รับอยู่
ข้อยหลับข้อยแบบ
รับรับรับตื่น
ก็ว่าโอเคเลย
นี่บน
แม่น มันก็แต่ว่า เขาว่าคักน่ะนะมันบ่ได้เป็นหยัง
นี่บนนอน
ให้เบิ่งแล้ว ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเขาเจ้ามีหมอนให้แล้วก็ มีผ้าม่านบังเวลาเรานอนไฟมันก็บ่ส่องตา แล้วก็ผ้าห่ม อุ่นเนาะ อะ อีกจักหน่อยก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง อีกยังอีกชั่วโมงหนึ่งเจ็ดโมงสิบนาทีก็ฮอดสถานีรถไฟ เอ๊ไอ้สี <laughs> โอ้เขาเจ้ามีอาหาร
ครับ มาม่าบ่โจ๊กมาครับ มาครับ
เขาเจ้ามีอาหารเช้ามาเสิร์ฟด้วย
เดี๋ยวจะน้อยก็ได้ครับเดี๋ยวผมลงไปหน่อย จะน้อยเอื้อยยางมาอีกเด้อ
อะ
ใช่ถ้าผักเองแล้วก่อน มีโอวัลตินนำได้หน่อย โอวัลตินก็มีเลย
เอาเลย
ไปดิจังน้อยจังน้อยถ้าพักเป็นเก้าอี้ก่อน
<laughs> มีอาหารเช้าด้วยนะคะทุกคน
หิวน้ำเบิดคืนมีน้ำอยู่บ่เอ้ย โอเค หิวแต่แต่คืนนี่ คอแห้งแต่คืนนี่ ลืมซื้อน้ำขึ้นมาพี่น้อง
ไปกินน้ำแม่นลืมซื้อน้ำขึ้นมา แต่กี้เขาเจ้ามีน้ำฟรีบ่
เออตำรวจตำรวจหนึ่ง
ป้องเงินเด้อ
เอานั่นพี่น้ำเจ้าน้ำเจ้าพี่ในกระเป๋าเลยนี่
ฮะ ว่า
เออถือว่าผ่านไปได้ดีเนาะพี่น้องในการขี่รถไฟครั้งแรกของน้องน้อยเนาะพี่น้อง ตาอยู่ตูมๆเนาะนอนกินข้าวอยู่แล้วก็นอน
เอาสอง
ไปไปเจอกันอยู่สถานีรถไฟกินยังเจ้า โอ้ยเห็นกันดอกให้เนาะ ใจสิฮอดแน่เนาะพี่น้อง
กินโอวัลตินพี่น้องเนาะ
น้องใหม่กินกาแฟ นี่เส้นทาง รถไฟ
แล้วรถไฟก็พาฉัน
เย้ สิฮอดแล้วแม่นบ่นี่
ฮอดแล้ว
เบิ่งจักโมงละ
อีกประมาณ อีกสามสิบนาทีฮอด
อีกสามสิบนาทีก็ถึง อิหยังอ่าสถานีรถไฟหัวลำโพงบ่เหอะเย้พูดไทยค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะในการขี่รถไฟครั้งแรกของน้องหน่อย บ่คำชี้มันบ่ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยขี่แล้วมีแต่ น้องหน่อยได้ตื่นเต้น แต่ว่าก็โอเคก็บ่เป็นตาย้านคือที่คิดไว้ ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะพี่น้อง อืมบ่กินบ่หมี่ ตอนนี้เพิ่นก็เก็บบ่อนที่นอนแล้วเนาะพี่น้องเราก็มานั่ง เฮ็ดเป็นติดตั้งนั่ง
อิ่มเอาอีกบ่จอกหนึ่งวะ
ถ้าสิกินนั่นคือบ่กินอ่าหมี่ พี่การ์ตูนโทรมาแล้วบ่
อืม
เลาว่าจั่งใด
ถึงไหนแล้วเหรอวะ
เลาก็เป็นห่วงแล้วเลาก็ตื่นบ่ทันนอนนะคะ
เราก็บ่ได้นอนแล้วเรากับพี่การ์ตูน แบบนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ
เออว่าเราฮอดไสหั้นนะเป็นห่วง ก็เลยว่าอ่าอ้ายซีก็เลยว่าให้เพิ่นนอนโลดบ่ต้องเป็นห่วงไปเองบัดนี้ <laughs> สิขี่รถไปเองแม่นดอกห่าเลานี่ ถ้าติดตามในคลิปอ้ายคำศรีเด้อพี่น้อง
เอง ฮอดแล้วเด้อพี่น้องกรุงเทพมหานคร
ปวดขี้เด้
ฮอดแล้วฮอดแล้วทุกคนเนาะ นี่ การใช้ชีวิตในรถไฟประมาณแปดเก้าชั่วโมงป่ะประมาณพุ่นแหล้วเนาะ อีซะหน่อยเพิ่งที่กรุงเทพเห็นแล้วบ่ จะได้ ปกติเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
แม่น
ปกติก็เห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโทรทัศน์ไม่เห็นตัวจริงแล้ว
ฮอดแล้วเดะนี่ มันคือมีอันนี้หลายแท้
ซันสลาเด้
มีตีบให้แหน่ติ
อี เจ้าแล้วเอาเอง โอ้ทุกคนโอ้กว้างใหญ่เนาะ กรุงเทพ <coughs> อ่ะ
คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องติดตามเฮาสองคนนี้เด้อว่าเฮาสิไปดินไสแล้วก็
อันนี้จะเป็นคลิปอ่าในระหว่างที่เดินทางในรถไฟเนาะพี่น้อง
แม่
ของสาวหน่อย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญโฆษณาให้พวกเราสองคนนี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย
ฝากติดตาม อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเด้อ